สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตัดได้เลนส์ตัวใหม่มานะครับ นั่นก็คือ Viltrox 35 f1.2 นะครับ ซึ่งวันนี้ตัดอยู่ที่ร้าน Third House นะครับ ไม่ได้มาคนเดียวตัดมาพร้อมนางแบบด้วย เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวดีกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ
ก็วันนี้เราจะมาถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวภาพที่ได้เป็นไงกับเลนส์ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันไป
เลนส์ตัวนี้นะครับหนัก 920 กรัมนะครับ ถ้าใครเคยชินกับตัว 35 f1.4 พอมาจับเลนส์นี้ปุ๊บ จะรู้สึกเลยว่าหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในเรื่องของงานประกอบนะครับ ก็ดูแข็งแรงนะครับ ดูพรีเมียมนะครับ วัสดุที่ใช้จะเป็นแมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอยนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะมีตัวยาง weather seal ให้มากับเลนส์ด้วยนะครับ รวมถึงฟิลเตอร์นะครับ 77 มิลหาได้ง่ายนะครับ สำหรับการโฟกัสนะครับ อันนี้ผมใช้แอปมอนิเตอร์ในการถ่ายจอนะ ถ้ามันโฟกัสติดด้านขวาบนจะมีสีเขียว ซึ่งถ้าดูจากคลิปนะครับ ก็พบว่ากล้องเนี้ย โฟกัสเร็วแล้วก็หนึบไม่แพ้เลนส์ค่ายเลยทีเดียว ในส่วนของ Breathing Compensation นะครับ ก็จะพบว่ากล้องตัวนี้มีความเคลื่อน ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ใครที่จะซื้อไปถ่ายวิดีโออาจจะต้องพิจารณาจุดนี้กันหน่อยครับ สำหรับตัว vignette หรือขอบมืดนะครับ ก็มีบ้างนะครับตามภาพเลย ก็พิจารณากันว่าใครชอบไม่ชอบนะครับสำหรับผม ไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมชอบรูปที่มีขอบมืดเล็กๆอยู่แล้วนะครับ
โอเคครับเลนส์35เนี่ยข้อดีของมันก็คือเวลาเรามาคาเฟ่ที่แบบมีเขาแต่งหน้าร้านสวยๆเงี้ยเราสามารถเก็บมุมได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาถ่ายน้องกัน เดี๋ยวมาดูไป แล้ว ครับสำหรับคาเฟ่ที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ เวลาเราใช้เลนส์35เนี่ยสามารถทำให้เราแบบถ่ายรูปได้ง่าย ไม่ต้องถอยไกลเยอะเนี่ยอย่างเนี้ยน้องอยู่ข้างในเนี่ยแล้วระเบียงมันมีพื้นที่นิดเดียวเนี่ยเราก็สามารถ ถ่ายน้องได้นะครับ
เลนส์ตัวนี้นะครับจะมีแอปให้ใช้นะครับสำหรับตั้งชื่อเลนส์อัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็ตั้งภาพหน้าจอตอนเปิดปิดตัวเลนส์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับภาพจากเลนส์ตัวนี้ ถ้าใครสนใจนะครับก็ไปซื้อไปหากันมาใช้ได้นะครับ แล้วครั้งหน้านะครับ ตัดกับออกไปถ่ายจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือจะพาไปถ่ายอะไร ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ